ครับ ก็จะมารีวิวรองเท้าบาส ตอนแรกก็ว่าจะไม่รีวิวแล้ว แต่พอดีซื้อมาแล้วก็ โชว์ซะหน่อย อยากโชว์ นะครับ คู่แรก Air Jordan 33 นะฮะ แบบชอบมากอะจนไม่กล้าใส่ไปเล่นบาสอะกลัวมันจะพัง แต่พังแล้วจะซื้อมาทำไมฮะ แต่ก็ต้องเล่นใส่เล่น ครับทะนุถนอม คู่ที่2 Leborn 17 นะฮะ Leborn เดี๋ยวรายละเอียดเราลงอีกทีนึง คู่ที่3 Adidas Pro Bounce Pro Bounce 2019 Low โอเค เริ่มต้นจาก คู่ที่ ใส่ห่วยที่สุดสำหรับผมแล้วกัน ก็นี่ครับ นี่ Adidas แล้วกัน ถามว่า หนักไหม เท่ากันฮะ เบากับ Leborn 17 นิดนึง แต่นี้ พื้นอะไรเล่นมามีดินปกติ พื้นนี่เป็นพื้นยาง ก็ทนแรงปูนดี เกาะพื้นดี นี่ก็เป็นตะข่ายค่อนข้างที่จะหนา ข่ายค่อนข้างที่จะหนา อันนี้ก็ส้นเท้า เปิดรับมาด้านหลังคือกระโดดรับแรงกระแทกเต็มฝ่าเท้า ก็ดูจากรูปร่างแล้วมันน่าจะรับแรงกระแทกอะไรดี เราก็เลยซื้อมาจะไม่รู้มันเล่นดีใส่ดีไหม ไปดูรีวิวของคนอื่น มันก็บอกว่าดีหมดนะในรองเท้า แต่เรามาใส่เล่นเองรู้เลย สำหรับข้อเสียผมคือ มันยาวเกิน เพราะผมเผื่อไซส์ 0.5 ถ้าเราซื้อ Adidas ห้ามเผื่อไซส์นะฮะ ให้ซื้อตรงรุ่น แต่ถ้า Nike ให้เผื่อ 0.5 โอเค มันยาว โอเค อันนี้ก็ไม่แปลก แต่ข้อเสียอีกข้อที่2คือ มันไม่กระชับเท้า แต่ถ้าเรารัดเชือกมันกระชับเฉพาะจุด แล้วตรงนี้ก็รัดเท้าเกินแล้วทำให้ปวดข้อปวดเท้าฝั่งขวา นะฮะ แล้วก็ มันดูยาวๆอ่ะ แล้วทีนี้เล่นการสปีดการคล่องตัว การคอสบอลคอสอะไร มันยังไม่กระทัดรัด โอเค คู่ที่2นะครับ Leborn 17 คู่นี้ก็สุดตีนอีกในคู่หนึ่ง ดูดพื้นทั้ง outdoor ทั้ง indoor ดูดได้ดี กระทัดรัด กระชับ หนักนิดเดียว กระชับ เพราะว่า มันจะเป็น ไม่ได้ มันต้องเอาเท้ายัดเข้าไปเลย เป็นรูแล้วยัดเข้าไปเลยเนี่ย มันจะไม่มีอะไรนะ ไม่ได้มีเชือกร้อยรองเท้าแบบ มันต้องเอาเท้ายัดเข้าไป ผมอธิบายไม่ถูกนะ โอเค เอาเป็นว่า มันแหวกซ้ายขวาไม่ได้ ที่เราจะเท้าเข้าไป ต้องเอาเท้าสุบเข้าไปเลยนะ เข้าใจง่ายดีนะ นี่แหละข้อเสียคือใส่ยากหน่อย แต่พอเราใส่ไปสักอาทิตย์มันจะใส่ง่าย ข้อดีก่อน มันมี Air Max ตัวนี้ โคตรนุ่มอะ สำหรับคนเซฟข้อเท้า นี่ Air Max จนถึงนี่เลย จากนี่ถึงนี่รองเท้าผ่านการใช้งานมาดำนิดหน่อย ไม่ว่ากันนะฮะ คือใช้จริงแล้วก็ รีวิวให้ดูจริงๆ เล่นบาสมาติด เสียงเดียวที่ไม่มีคลิปบาสเล่นให้ดู แบบคล่องตัว ยีดัสอะ เล่นไปก็เสียดายรองเท้าไป แต่ก็ต้องเล่นนะซื้อมาแล้ว คือที่ผมซื้อหลายคู่ก็คือว่าเอาไว้ลำลองกัน ถ้าเล่นคู่เดียวหนักๆแล้วมันจะพังไว้ต้องมีหลายๆคู่ไว้ช่วยกัน ซับแรงกระแทกดี ไม่เจ็บเท้า เจ็บเซฟหัวเข่าเรา โอเค ส่วนข้อเสียนะ มันเป็นว่า แรกๆใส่ยากหลังๆมาก็ใส่ง่ายแล้วนะ ข้อเสียก็ อาจจะหนักไปหน่อย หนักนิดเดียว ไม่เป็นไรหรอกถ้าชินเท้าเอง ดีดีดีครับ โดยรวมดี พื้นน่าจะไปเร็วนะฮะเล่นเอาดอตัวนี้ สำหรับคนชอบสแลมดังนะ โอเค โดดสูงๆนี่ตัวนี้คือพระเอก ตัวนี้คือ Nike Jordan 33 ในบรรดา3คู่นี้ คู่นี้คือคู่ที่เล่นดีที่สุด ครับ Nike โอ้โห ใส่เที่ยวก็ได้อะมันทำแบบออกมาแบบว่าเป็นแฟชั่นด้วยอะ ใส่ทำงานก็ได้ครับ เนี่ยไม่น่าเกลียดเลย เบา ดู แล้วที่เรียบร้อยคือไม่มีเชือกรองเท้า ไม่มีเชือกร้อยอะ คือมันมีเทคโนโลยีที่ว่าเราดึงตัวนี้ ครับ มันก็จะรัดเท้าเรา เชือกก็จะอยู่ด้านใน มันซ่อนไว้สีส้มๆนะครับ นี่ครับ มันเชือกไว้นี่ ตัวนี้จะมีได้สีดำนี่ครับ มันจะรัดเท้าเรา โอเค ได้นี่แข็งแรงครับ เห็นว่าทำจาก ร่มชูชีพ นี่ไม่รู้เหมือนกัน พอเราจะคลายเท้า โอเค มันแน่นเกิน เราจะถอดรองเท้า เราก็ดึงตัวนี้ ปั๊บจบ ตัวนี้จะเป็นเทคโนโลยีเวลาเราดึงรัดมันก็จะหมุนนะฮะ หมุนเป็นนาฬิกาเลย มันมองไม่เห็นนะ มันลายแล้วล่ะ เป็นว่าตัวนี้มันเลื่อนแล้วกันมันจะหมุน มันจะบอกทิศเรา ส่วนผมเอาไปเล่น speed ดี เล่น outdoor indoor อีอีอีเลยเสียงอีจนน่ารำคาญฮะรองเท้า แต่เมื่อไม่รู้มันอีทนานนะ อีทดียิ่งหมดไวนะดูทรงแล้ว นี่ครับสำหรับสาย performance สายเทคโนโลยี แบบรออะ แบบรออะ รอ ตัวนี้ผมเลือกไซส์ 11 เผื่อไซส์ 0.5 เอามาใส่แล้วพอดี ส่วนเป็น Adidas ใหญ่เกิน Adidas อย่าเผื่อเอาแบบพอดีไซส์แต่ Nike ให้เผื่อ 0.5 ครับ ก็ รีวิวคร่าวๆเท่านี้ครับ ส่วนราคาก็ลองไปหาดูกันเอง search กันดูเอง ราคาก็น่าจะรู้ๆกันอยู่ ครับ เป็นทางเลือกสำหรับคนอยาก ซื้อรองเท้าแบบเล่นกีฬาแล้วก็เที่ยวด้วย ไปทำงานด้วย เพราะว่า แน่นอนแหละว่ารองเท้าบาสเนี่ยมันทนกว่ารองเท้าวิ่งแน่นอน แต่ราคามันก็ค่อนข้างที่จะสูงอยู่ สูงนะครับรองเท้าวิ่งนิดนึง หรือก็บางยี่ห้อบางรุ่นอาจพอๆกันนะครับ โอเคขอบคุณมากครับ ว่าจะไม่รีวิวแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเกมใช่ไหม อยากรีวิวอะปกติเล่นบาสทุกวันอยู่แล้ว อยากโชว์อะเพราะงั้นโอเค